นิกกี้กับโกบอยมีถ่ายงานกับคุณชาร์ตเตาปูนนะทุกคน ไปบุกถึงบ้านเลยนะ คลิปนี้คือสุดจริงเล่นกับรุ่นใหญ่เลย ยังไงก็รอติดตามด้วยนะทุกคน ส่วนพี่บ่าวปอนนะทุกคน บอกว่าเพลงใหม่กำลังจะมาเร็วๆนี้ ยังไงก็รอติดตามด้วยนะ
ก็ไม่เพื่อไล่ชะนองสาวนั้นจะต้องไป พี่บ่าวคนนี้นั้นยังห่วงใยน้องเสมอ
แล้วคุณเขามีซื้อของเล่นมาใหม่นะทุกคน น่ารักมาก เป็น Dark Princess นะทุกคน เห็นบอกว่าเหลือไม่กี่ตัวด้วย ถูกใจคุณเขาเลย แล้วที่บ้านมีถ่ายงานนะทุกคน เหมือนจะถ่ายคลิปให้โกลันนะทุกคน เพราะว่าโกลันขอคิวไว้ล่วงหน้าแล้ว แล้วคอนเทนต์ก็จะประมาณแบบว่าทำอาหารที่บ้านนิกกี้นะทุกคน ยังไงก็รอติดตามกันด้วย
ง่วงนอนเลย มาทำงานทั้งวันแล้ว
เล่นเกมค่ะ
อร่อยไหมคะ
ใครเอาแก้วน้ำบ้างไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
พี่ฮินอร่อยไหมคะ พี่วลิศอร่อยไหมคะ พี่นิกกี้อร่อยไหมคะ
ร้อยน้องร้อย
ร้อยอย่างไร ร้อยนัดร้อยนัด
ร้อยน้องร้อย
แม่เรายกนิ้วให้หน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
ยกนิ้ว นิ้วโป้ง
ให้แม่ยก แม่
เย่
แล้วหลังเลิกงานมีไปเที่ยวกันนะ ตอนแรกก็ให้น้องบ่าวไปจองโต๊ะก่อน มีไลฟ์ด้วยนะทุกคน แต่เดี๋ยวเราไปดูโกลันกับนิกกี้เต้น TikTok กันก่อน
ผมไม่เอาเลย ผมกลัวเสี่ยง รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม เห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม เห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
แล้วอันนี้นะคือที่น้องบ่าวมาจองโต๊ะก่อน คุณเขาตามมานะทุกคน เจอเพื่อนเยอะเลย เจอพี่เพชรจ้าด้วย จีน่าก็มาด้วยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปดูไลฟ์กันนะทุกคน แล้วท้ายคลิปของไลฟ์นะทุกคน มันจะค้างนะ แล้วเราก็ตัดตรงนั้นออกไป
พี่ฮันนี่พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูไปออดิชั่นก่อน แต่ว่าถ้าพร้อมพงษ์เดี๋ยวหนูต้องดูอีกทีว่าหนูไปได้ไหมอ่ะ อยู่บ้านพี่นิกกี้ค่ะวันนี้มาถ่ายงาน ใช่ค่ะ ขอเติมแก้มหน่อยเหอะ ซีดแล้วน่ะ ปั่นกันเยอะๆนะคะทุกคนให้ยอดมันกระเตื้องกระเตื้อง ปากไม่มีแรงไม่มี เปล่าใช่ค่ะปากไม่แรงไม่มีแรงนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ๆในบริษัทก็จะไปเที่ยวด้วยนะคะ คลิปสนุกดีขอบคุณครับ วันนี้ไม่เข้าร้านแล้วถามทำไม ได้ค่ะพี่ ฮันนี่เดี๋ยวรันเข้าไปดูพรุ่งนี้รันมีแคสงานไงเลยไม่รู้ว่าเสร็จกี่โมงแล้วจะไปทันไหม ไปมิลลี่ทีวันไหน ไปวันนี้นั่นแหละค่ะ ดูหลายๆรอบเลยค่ะปั่นเต็มที่เอาให้ถึงแสนเกินแสนได้ยิ่งดีนะคะ ดูหมาล่าไป กินหมาล่าไปดูคลิปไปดีมากค่ะ เสื้อสวยใช่ค่ะพี่นิกกี้แกงรันค่ะเพราะว่าอ้าวพี่นิกกี้ก็เลยจะนินทาเลย อ้าว
คนดูน้อยมากต้องให้พี่ช่วยไหม
มาไหน
ฮะ คนดูน้อยมากต้องให้พี่ช่วยไหมรัน
ช่วยหน่อยก็ดีค่ะตอนนี้คนดูน้อยมาก
โหเมื่อก่อน1,000 กว่าเดี๋ยวนี้เหลือแค่เท่าไหร่เหมือนจอไอ้นี่ปะ
400
จอมันไม่ชัดป่ะจอมัน ไอ้นี่ปะแห้งป่ะ
อ่ะนี่แล้วชัดแล้ว
เปิดแอร์ตรงไหนอะ เปิดแอร์ตรงไหนอะ
อ่ะรีโมทล่ะ
เออรีโมทแอร์ที่ไหน
นั่นไงรีโมทจะทิ่มตาแล้ว
ไหนอะ
รีโมทจะทิ่มตาแล้ว
ไหน
สีขาวตรงถุงเหลือง
อ๋อโอเค
ยังไม่กลับหรอเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะไปเที่ยวพี่นิกกี้ค่ะ
รันติดรถไปลง น้องรันไปลงที่ไหนนะทองหล่อ
ก็ไปกับพี่นิกกี้ด้วยไง
แล้วไปลงที่ไหน
ฮะ
ไปลงที่ไหน
ไปขึ้นไปด้วย
โอ้โหไปเที่ยวด้วย
ไปด้วย
เฮ้ยเอาดี
เอาดี
เฮ้ยอะไรวะ
ไปด้วย
อะไรวะ
คนดูขึ้นแล้วพี่นิกกี้เข้ากล้องเลยอยู่นี้ คนดูขึ้นแล้ว
ถ้าพี่แชร์ได้เป็นหมื่น พี่ไลฟ์ TikTok ล่าสุดคนดูพี่300พี่เลิกเลยเอ้ยแล้ว ไอ้ล่ะ
อยู่ห้องไง
อ๋อเหรอ
ไม่วันนี้พี่นิกกี้เขาไปเที่ยวแล้วรันมาถ่ายงานรันก็เลย
เอามาถ่ายงาน
ขอเขาไปด้วยวันนี้
โหไม่น่าขี้
ไหน
เหรอ
นิดเดียว
เท่าไหร่แล้วคอนโด
400จะ500แล้วเร็วๆพี่นิกกี้มาเร็วๆ
เมื่อวานเพิ่ง1,000ไปเดี๋ยวเราถ่ายรูปแล้วเต้น TikTok
ได้เนี่ยเดี๋ยวจะเต้นติ๊กหนูจะเต้น
โอเค
TikTok คู่พี่นิกกี้แล้วนะคะทุกคนคนอื่นถามทำไมหนูไม่เต้นคู่กับพี่นิกกี้สักที
กลัวคนดูเป็นล้านเลย ใช่ป่ะ
<laughs> รังสิตมันร้าย
เออเต้นแต่กับพี่
เต้นเพลงนี้เต้นเพลงนี้โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปถ่ายงาน
มาเลย เฮ้ยไลฟ์ก่อนดิ
เอาไลฟ์ก่อนเนาะ
5 นาที
โอเคโอเค
สบาย เดี๋ยวพี่เติมน้ำก่อน
เดี๋ยวหนูจะเต้นเพลงนี้รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหม พี่บ่าวไปจองโต๊ะแล้วค่ะหลังจากที่วันนี้ทุกคนกินข้าวเสร็จใช่ไหมคะก็ไปแล้ว517แล้ว
ตอนแรกเท่าไหร่
400 300กว่า สรุปใครล้างจาน รันล้างนิดหน่อยแล้วก็วันนี้พี่ไมเคิลค่ะเพราะว่าเขาเล่นเกมกันเพราะวันนี้รันทำอาหารไป2 ชั่วโมงไม่ไหวแล้วเหนื่อย ใช่ค่ะเสื้อรวมนิกกี้ค่ะ มิลลี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วน้องรันมีเพื่อนอยู่นู่นปะ
วันนี้น่าจะไปกันนะ
เพื่อนใครเพื่อนน้องใคร
ไม่รู้อะแต่ว่าน่าจะมีไปกัน ด้วย
ถ้าพี่กดแชร์แป๊บเดียวก็ 4,000
โอ้ยเอาเลยเอาเลย
แล้วล่าสุดพี่ลง TikTok คนน้อยมากเลยพี่ก็นอยเลย พี่เลิกเลยตอนแรกพี่คิดว่าคน
เอา
เยอะ
มันก็
พี่มาพับผ้า
น้อยบ้างน้อย
คนดูพี่300พับไปพี่ก็เฮ้ยเอ้ย
เข้าไปดูเขาเยอะๆนะคะ เสื้อทำขายไหม
ไม่นี่ผมทำใส่เล่นเนี่ยนั่นงานเลี้ยง GMMTV
อ๋อเหรอ
ใช่ตั้งมาแล้วงานเลี้ยง GMMTV อันเนี้ย 3-4 ปีแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่ก่อนโควิดอ่ะมันตอนนั้นมันธีม
ตีมอะไร
ตัว N หรือนอนหนูอะไรเงี้ย
อ๋อ
พี่ก็ทำแบบธีมนิกกี้เลย
อ๋อ
<laughs> ไลฟ์เท่าไหร่ละคนดูเท่าไหร่
จะ600แล้ว
แล้ว TikTok คนดู เยอะกว่าเปล่าหรือว่า IG
หนูว่ามันพอๆกัน
แต่ถ้าพี่กดอ่ะ 3,000
เอาสิ
แต่ไม่ค่อยกดไม่ค่อยไลค์
พี่นิกกี้บอกว่าคนฟอหนูต้องแสนเขาว่ามันวันนี้มีเพื่อนมา
แม่ว่าไง
แล้วไอ้ตัวเล็กอะ
ไลล่าอยู่ข้างบน
นอนแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วมั้ง
เปิดแอร์เขาแล้วปิดประตูแล้ว
ไม่ได้แม่ถ่ายรูปให้นิกกี้กับน้องรันต่อดิ
อ่ะมา
เดี๋ยวรอคุณน้องรันเขาไลฟ์อยู่ติดไลฟ์ ไลฟ์ได้แม่เข้ามาดิ
ได้ค่ะ
ไม่แล้วเขานอนแล้วเหรอปิดห้องให้เขาหรือยัง
อะ
ปิดห้องให้เขาหรือยัง
ปิดแล้วมั้งไม่เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดู
เออไปเปิดแอร์อะไรเปิดแอร์เขาหรือยัง
พี่นิกกี้เปิดแอร์ให้ไนล่าหรือยัง
โอ้เปิดตลอดไม่เคยปิดเลยพี่เปิดได้ให้ไลล่าตลอด
เออ เออ
24 ชั่วโมง
แล้วก็เนี่ยไปเที่ยวนะเอาบิลมาดิเป็นหมื่นเป็นอะไรขอบิลได้
รอได้เหรอ
โอ้ทำไมจะไม่ได้ล่ะแล้วซื้อเบียร์ซื้ออะไรอะบิลหักภาษีได้ทั้งนั้นนะ
ใช่เหรอ จริงเหรอ
ใช่
เขียนว่าบริษัทเอ้า
เลี้ยงบริษัทไง
ไป
ซื้ออะไรได้เป็น
อ๋อ
เหมือนเวลาไปกินคงกินข้าว
ขายดู
ได้เดี๋ยวจะให้
ก็เบิกได้หมดเลย
ได้หมด
เดี๋ยวให้น้องบ่าวขอน้องบ่าวเป็นคนจ่ายไปก่อน
เออ ขอให้หมดเลยที่ผ่านมาไปขอย้อนหลังได้ไหมอ่ะที่ซื้อบินไปแล้ว
หนูว่าขอย้อนหลังไม่น่าได้ใช่
ไม่ได้ ขอให้หมด
ไปเลยใช่
ที่ไม่งั้นจ่ายภาษีกันอ่าน